ติ คุณจะพบคำสั่งสอนและคำเตือนสติได้ที่ไหน บางคนอาจจะมีคำถามนะครับ ฉันอยากจะอยู่ในวิถีแห่งชีวิตแล้ว และที่สำคัญคือฉันต้องอยู่ในคำสั่งสอน สนใจคำสั่งสอนและคำเตือนสติ แล้วฉันจะไปเอามาจากไหน ขอบคุณที่ถามขึ้นมานะ เราไม่ต้องแย่งกันถามด้วย ใจเย็นๆ คำตอบอยู่ตรงนี้ สองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบหกนะครับ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรม พระคัมภีร์ทุกตอนเป็นประโยชน์ในการอะไรนะ ในการสอนและการตักเตือน และเมื่อคุณสนใจพระวจนะของพระเจ้าทุกตอน คุณก็อยู่ในชีวิต เอเมน นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองนะครับ ที่คุณจะอยู่ในวิถีแห่งชีวิตได้ คุณต้องรับการทรงนำโดยพระวิญญาณของพระเจ้า คุณมีวิญญาณใช่ไหม วิญญาณคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ พระวิญญาณของพระเจ้า ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าเองจริงๆ คุณมีพระเจ้า คุณมีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในคุณ เท่ากับคุณมีพระบิดาเจ้าอยู่ในคุณ คุณมีตัวตนของพระองค์อยู่ในคุณ คุณมีพระวิญญาณของพระคริสต์ เท่ากับคุณมีพระคริสต์อยู่ในชีวิตของคุณ เอเมน พระเจ้าอยู่ใกล้แค่ไหน ใกล้กว่าที่คุณคิด แนบสนิทอยู่ในวิญญาณคุณนั่นแหละ ยอห์นบทที่สิบหกข้อที่สิบสาม พระเยซูได้ได้ตรัสถึงพระวิญญาณเอาไว้ว่า เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้ว พระองค์จะทรงนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล สังเกตนะครับ พระองค์จะทรงนำ ถ้าวันนี้ผมนำคุณไปไหนนั่นหมายถึงคุณต้องเดินตามผมมา และที่ที่ผมพาไปมันจะต้องใช้เส้นทาง คุณสามารถกล่าวได้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงนำทางคุณ เอเมน แล้วพระองค์จะนำยังไง หมายถึงว่าพระองค์จะส่งเสียงนำหรือเปล่า นั่นไม่ใช่ทางหลักที่พระองค์นำนะครับ พระคัมภีร์บันทึกเรื่องราวที่พระวิญญาณของพระเจ้าตรัสสั่งฟิลิป จำได้ไหมทูตสวรรค์ปรากฏกับฟิลิปที่เมืองหนึ่งในแคว้นซามาเรียบอกว่าให้ไปยังทะเลทราย เมื่อฟิลิปไปแล้วพระวิญญาณตรัสอีกทีหนึ่งว่าจงเข้าไปประชิดรถม้านั้นเถิด พระเจ้าตรัสกับคุณผ่านพระวิญญาณของพระองค์ คุณไม่ต้องรอเสียงพระเจ้าตรัสจากข้างข้างบนนะ พระเจ้าจะตรัสจากข้างใน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าสัญญากับทุกคน ส่วนตัวผมผมได้ยินไม่กี่ครั้งที่เป็นเสียงจริงๆ และผมไม่แนะนำให้ใครไปแสวงหาเสียงนั้นด้วย มีคริสเตียนมากมายชอบพูดติดหู ฉันจะฟังเสียงของพระเจ้า ฉันจะฟังเสียงของพระเจ้า อันตรายมาก คุณไม่ต้องฟังเสียง พระคัมภีร์ไม่ได้สอนให้เราฟังเสียง เอเมน เสียงของพระเจ้าบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ในพระคัมภีร์ ถ้าคุณตามเสียงของพระเจ้าในพระคัมภีร์ คุณก็ปลอดภัยแล้ว แต่เสียงของพระเจ้าในพระคัมภีร์อาจจะไม่ได้เจาะจงในทุกด้านในชีวิตของคุณ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าคุณจะแต่งงานกับใคร พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าคุณจะไปลงทุนที่ไหน พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าคนไหนควรคบไม่ควรคบหรืออะไร บอกเพียงแค่กว้างๆเท่านั้น เจาะจงรายละเอียดในชีวิตคุณ พระวิญญาณของพระเจ้าจะนำคุณ แล้ววิธีนำของพระองค์นั้นอยู่ในโรมบทที่แปดอยู่แล้ว โรมบทที่แปดได้กล่าวเอาไว้นะครับ ในข้อที่สิบสี่ว่า เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำผู้ใด ผู้นั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า ในห้องนี้มีใครเป็นบุตรของพระเจ้าบ้าง ดังนั้นพระวิญญาณของพระเจ้านำคุณ เอเมน นำทุกคนที่เป็นบุตรนั่นหมายถึงนำคุณด้วย แต่พระองค์นำอย่างไร ขอบคุณที่ถามขึ้นมา <laughs> ข้อที่สิบหกนะครับ พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเรา ตัดคำว่าจิตออกนะครับ จิตกับวิญญาณไม่เหมือนกัน เราใช้รวมกันติดปากวิญญาณจิตจิตวิญญาณ คนละส่วนกันนะ จำได้ไหมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อยี่สิบสาม ได้กล่าวถึงวิญญาณจิตใจและร่างกาย ร่างกายคือบ้านที่เราอาศัยอยู่ จิตคือส่วนที่เราคิดหาเหตุผลอารมณ์ความรู้สึก ส่วนวิญญาณคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ พระเจ้าไม่ได้ประทับอยู่ในจิต พระองค์ไม่ได้เป็นพยานกับจิตของคุณ พระองค์เป็นพยานร่วมกับวิญญาณของคุณ ว่าคุณเป็นบุตรของพระเจ้า วันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว คุณมั่นใจว่าคุณเป็นลูกของพระเจ้า ถ้าผมจะนำคุณให้คุณพูดว่า ฉันไม่ใช่คริสเตียน พระเจ้าไม่ใช่พ่อของฉัน คุณพูดได้ไหม คุณอาจจะพูดออกมาด้วยความฝืนใจอย่างมากและข้างในก็ค้านเต็มที่ มีพยานข้างในเตือนคุณอยู่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เวลาคุณฟังคำเทศนาที่ไหนก็ตาม จะมีพยานภายในบอกว่าที่อาจารย์เขาสอนถูกหรือผิด อยู่ข้างในนี้แหละ นั่นคือพยานของพระวิญญาณของพระเจ้าบอกกับคุณ แล้วพระองค์บอกกับคุณว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาของคุณ ถามว่าคุณเคยได้ยินเสียงไหม มั่นใจขนาดนี้เคยได้ยินเสียงไหม แน่นอนนะครับ พระเยซูขึ้นมาจากน้ำมีเสียงบอกว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรของเรา อีกครั้งหนึ่งพระองค์ขึ้นไปบนภูเขามีเสียงดังมาว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรของเรา แต่ถามว่าพวกเราจำเป็นต้องได้ยินเสียงแบบนั้นไหม เราไม่ได้ยินเสียงแต่เรามั่นใจ เพราะอะไร เพราะมีพยานเตือนอยู่ข้างในว่าใช่ พยานภายในคือการรับรู้ข้างในไม่ใช่เสียง และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับบุตรทุกคนของพระองค์ นั้นพระวิญญาณของพระเจ้าจะนำคุณด้วยพยานภายในนั่นเอง คุณจะไปซ้ายไปขวาข้างในจะบอก แม้กระทั่งขับรถคุณจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย สองทางนี้ไปที่หมายได้เหมือนกัน แต่ทางหนึ่งอาจจะมีอุบัติเหตุก็ได้ ข้างในจะเตือน คุณเคยทำอะไรบางอย่างไหม ข้างในเตือนบอกไม่ให้ทำ พอทำแล้ว คุณต้องรับผลร้ายกลับมา แล้วคุณก็บอก รู้งี้ไม่น่าเลย ข้างในก็บอกอยู่แล้ว บางครั้งคุณขับรถ นี่ นี่จะบอกให้ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าใส่เข้ามาในชีวิตมนุษย์ทุกคนตั้งแต่แรกเกิด เอเมน เด็กทุกคนรู้จักพระเจ้า โต โตขึ้นมาแล้วบาปได้เข้ามาทำลายความสัมพันธ์เขากับพระเจ้า เขาไม่รู้จักพระเจ้าอีกต่อไป แต่เราได้ฟื้นความสัมพันธ์กลับมา ดังนั้นตรงนี้ควรที่จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ เคยไหมขับ ขับรถตั้งใจจะไปที่หนึ่งอธิษฐานแล้ว แล้วรู้สึกว่าต้องไปเส้นนี้ แต่พอคุณขับไปแล้ว คุณเห็นรถมันติดหน่อยนึง คุณเลยตัดสินใจย้ายไปอีกทางหนึ่ง ตอนที่จะย้ายอีกทางหนึ่งข้างในบอกทำไมไม่ตรงไป เลี้ยวทำไม แต่คุณคิดด้วยเหตุผลคุณไม่ได้ข้างหน้ามันติด เดี๋ยวฉันต้องเลี้ยวไป พอเลี้ยวไปปรากฏมันติดยิ่งกว่าเดิมอีก แล้วพอทางมาบรรจบกันคุณเห็นเลยว่าเส้นทางนั้นมันไม่มีรถเลย เคยไหมครับ พยานภายในพระเจ้าเป็นพยานร่วมอยู่ข้างใน เอเมน พระเจ้าจะทรงนำคุณไปในเส้นทางไปในวิถีแห่งชีวิต นั้นในวันนี้เนี่ย ถ้าคุณทำอะไรผิด ข้างในจะฟ้องร้อง ข้างในจะเตือน คุณจะรู้จากข้างในเลยว่าคุณทำผิด คุณพูดอะไรกับใครอย่างไม่ถูกต้อง คุณจะไม่สบายใจ คุณทำอะไรไม่ถูก คุณนั่นแหละที่จะเจ็บอยู่ข้างใน จนกระทั่งคุณได้กลับใจใหม่สารภาพบาป แล้วตั้งต้นใหม่ว่าฉันจะไม่ไปเส้นนั้นอีกแล้ว มันมีความแตกต่างนะครับ ระหว่างการทำผิดแล้วไปขอโทษ ทำผิดแล้วไปขอโทษ ทำผิดเรื่อยๆแล้วไปขอโทษเรื่อยๆ กับการทำผิดแล้วตัดสินใจว่าจะไม่ทำผิดอีก แล้วขอโทษพระเจ้า ตรงนี้แหละจะมีผลระยะยาวมากกว่า คุณต้องรู้สึกหลาบจำด้วยกับสิ่งที่คุณได้ทำผิดเอาไว้ เอเมน แล้วเมื่อคุณขอโทษพระเจ้าแล้วให้มั่นใจพระเจ้ายกโทษให้กับคุณทั้งสิ้น และชำระคุณให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น เมื่อถึงจุดนั้นคุณจะสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมั่นใจ นั่นอยู่ในหนึ่ง